เอาละ เรามาถึงบทที่ 5 แล้วก็ ไม่ต้องพยายามจดพระคัมภีร์ทั้งหมด เพราะว่าผมจะอ่านพระคัมภีร์เยอะในตอนนี้ ความเข้าใจนี้เปิดให้ผมเห็นความสำคัญของกระบวนการหลอมถลุงเป็นอย่างมาก สิ่งที่ผมจะพูดนี้เป็นคำพยากรณ์ แต่ผมจะใช้พระคัมภีร์หลายข้อในการสนับสนุนมัน เราจะใช้ตอนหลักมาจากพระธรรมมาลาคีและเยเรมี เอาล่ะ คุณพร้อมไหม มาลาคีเขียนข้อความเขา400 ปีก่อนพระเยซูประสูติ ช่วงเวลาระหว่างมาลาคีและยอห์นบัพติศมา อิสราเอลเงียบมากๆ ดังนั้นผมถึงเชื่อสุดใจเลยว่าที่มาลาคีเขียนนั้นเป็นคำพยากรณ์ที่เขียนถึงวาระในพันธสัญญาใหม่ ลองคิดดูให้ดีๆ ตอนนั้นเขาไม่ได้มีถ้อยคำที่ใช้ในพันธสัญญาใหม่ เขาไม่รู้ว่าคริสเตียนคืออะไร ไม่เข้าใจคำว่าธรรมิกชนคืออะไร ดังนั้นคุณจะเห็นภาพมาลาคีพยายามบรรยายสิ่งที่เห็นผ่านศัพท์ ในพันธสัญญาเดิม จำเรื่องนี้ไว้นะ เอาละ เราเริ่มที่มาลาคี3ข้อ ดูเถิด เราจะส่งทูตของเรามาเตรียมทางให้เราล่วงหน้า นั่นคือยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา ใช่ไหม เขาคือทูตที่ถูกส่งมาเพื่อเตรียมทางของพระเจ้า ทีนี้ถ้าเราไปดูพระธรรมมัทธิว เมื่อพระเยซูกำลังพูดถึงสาวก ถึงยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา พวกเขารู้แล้วว่า พระเยซูเป็นพระเมสสิยา ขณะที่พวกเขาลงมาจากเขา หลังจากทรงจำแลงพระกายไปแล้ว และพวกเขาก็สงสัย พวกเขาพูดว่าผู้เผยพระวจนะบอกว่าเอลียาจะมาก่อน และพระเยซูก็ว่าเอลียามาแล้ว พระคัมภีร์ก็บอกว่าพวกเขาไม่รู้ว่านี่พระองค์กำลังหมายถึงยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา จากนั้นพระองค์ก็ว่าเอลียากำลังมาอีก แปลว่าจะมีเอลียามาอีกครั้งก่อนการมาครั้งที่สองของพระองค์ พระองค์พูดเกี่ยวกับเอลียาเพราะว่าไม่ได้ต้องการจะสื่อถึงเพียงแค่วันที่ยิ่งใหญ่คือการมาครั้งแรกเท่านั้น แต่จะพูดถึงวันอันน่าสยดสยองด้วย ทีนี้เอลียาที่สองนี่จะเป็นการเจอบนกลุ่มชายและหญิง และผมเชื่อว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนหนุ่มสาว เราจะเทพระวิญญาณของเราลงเหนือประชากรทั้งปวง บุตรชายและบุตรสาวของเจ้าจะเผยพระวจนะ ผมเองเชื่อว่าก่อนพระเยซูจะมาครั้งที่สองจะมีผู้เผยพระวจนะเป็นพันๆทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้เพื่อให้เตรียมทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วทันใดนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เจ้าแสวงหาจะมายังพระวิหารของพระองค์ ไม่ใช่มาเพื่อแต่มายังพระวิหารของพระองค์โอเคไหม ไม่ได้มาเพื่อเราในการมาครั้งที่สองแต่จะมายังเราและพระองค์จะมายังเราได้ยังไงอ่านต่อกัน แต่ใครเล่าจะทนอยู่ได้ ในวันที่พระองค์เสด็จมาโอเคใครเล่าจะยืนอยู่ได้เมื่อพระองค์ ทรงปรากฏเพราะพระองค์ จะทรงเป็นเหมือนไฟถลุงเหมือนสบู่ของช่างฟอก ไปต่อ พระองค์จะทรงนั่งลงอย่างช่างถลุงเงินหรือทอง และชำระให้บริสุทธิ์ จะทรงชำระชนเลวีใครคือเลวีปุโรหิตเปโตรบอกว่าท่านเป็นกษัตริย์และปุโรหิตของพระเจ้าตอนนั้นเขาไม่มีคำที่จะใช้ว่าพระองค์จะมาชำระธรรมิกชนพระองค์จะชำระ คนที่เป็นคริสเตียน จะทรงชำระชนเลวีเหมือนถลุงเงินและทองคำแล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้คนที่นำเครื่องบูชามาถวายด้วยความชอบธรรมเปโตรบอกว่าเราเป็นปุโรหิตหลวงเป็นคนถวายเครื่องเผาบูชาฝ่ายวิญญาณให้พระเจ้าเขาเห็นภาพของยุคสมัยเราคุณตามทันไหมทีนี้ไปต่อเขาพูดต่อว่าและเครื่องถวายของยูดาห์กับเยรูซาเล็มจะเป็นที่ยอมรับ คุณเห็นไหมว่ามีปัญหาตรงนี้ไหมมันมีขี้แร่อยู่ในโบสถ์มากจนเกินไป แต่ก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมาครั้งที่สองขี้แร่พวกนั้นจะต้องถูกเอาออกไปโอเคไหมแล้วเปาโลบอกทิโมธีว่ายังไงพอขี้แร่นั้นถูกเอาออกไปแล้วคุณก็จะกลายเป็นภาชนะที่ใช้การได้เอาละจำที่พระเยซูบอกได้ไหมว่ามีคนถูกเรียกมากแต่ว่าผมเชื่อว่ามีอะไรนะ มีคนเป็นล้านๆคนทั้งผู้ชายผู้หญิงที่ถูกเรียกเข้าสู่การเจิมแบบเอลียาเพื่อที่จะเตรียมทางของพระเจ้าไว้แต่ถึงหลายคนจะถูกเรียกแต่คนที่ถูกเลือกก็มีน้อยและพวกไหนที่จะถูกเลือกคือคนที่ร่วมมือกับฤดูกาลแห่งถิ่นกันดาร ที่ไม่พยายามสู้กับมันโอเคไหมให้เราอ่านกันต่อ เราจะมาหาพวกเจ้าเพื่อพิพากษาโทษพระเจ้าเป็นคนพูดจำได้ไหมว่าการพิพากษาจะเริ่มในนิเวศของพระองค์ก่อนแต่พอได้ยินว่าพิพากษาอย่าเพิ่งคิดถึงการกล่าวโทษพิพากษาหมายถึงตัดสินใจ พอเกิดการพิพากษาผู้พิพากษาก็ตัดสินใจคุณก็จะรู้ว่าพระเจ้าตัดสินใจอะไรเจ้าเหมาะจะรับใช้เราไหมเจ้าเหมาะจะรับใช้เราไหมเพราะการตัดสินใจนี้ต้องเริ่มในนิเวศของพระเจ้าเราจะมาหาพวกเจ้าเพื่อพิพากษาโทษคนที่ไม่ยำเกรงเราตรงนี้พระเจ้าบอกว่ามีคนมากมายในโบสถ์ที่ไม่ยำเกรงพระองค์โอเคไหมพระเจ้าตรัสอ่านต่อ เราคือพระยาเวห์ผู้ไม่ผันแปร ผมแปลกใจที่พระกิตติคุณแบบที่พวกเราเทศนากันในอเมริกาทุกวันนี้เหมือนพระเจ้าเปลี่ยนแปลงไป เหมือนว่าเมื่อก่อนพระองค์ใจร้ายนิสัยไม่ดีแล้วอยู่ๆพระองค์ก็ใจดีขึ้นมาและเห็นด้วยกับทุกอย่างที่เราทำ โอเคจงกลับมาหาเรา และพูดอีกอย่างคือ เราไปอยู่ที่อื่นมาแล้วเราจะกลับมาหาเจ้าพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสดังนั้นทีนี้ผมจะข้ามไปที่ข้อที่13ดูดีๆนะใน 2-3 ข้อต่อไปนี้ผมจะชี้ให้เห็นคน3ประเภท มันสำคัญมากที่เราจะเข้าใจว่ามีคน3กลุ่มที่พระเจ้ากำลังพูดถึงตรงนี้ไม่งั้นคุณก็จะไม่เข้าใจเรื่องนี้เลย นี่เป็นคนกลุ่มแรก พวกเจ้าพูดให้ร้ายเกี่ยวกับเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสแต่เจ้าก็ถามว่าข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้ร้ายพระองค์ว่าอะไรทีนี้ผมอยากจะตั้งชื่อเรียกคนกลุ่มนี้ว่าเป็นพวกขี้บ่นนะ โอเคนะเขาคุยกับคนอื่นๆว่าเรื่องราวในทะเลทรายที่เกิดกับพวกเขามันเลวร้ายแค่ไหน โอเคไหม พวกเขาบ่นก็เพราะว่า คุณเห็นไหม เดี๋ยวจะได้เห็นจากที่พวกเขาพูด ก็ที่พวกเจ้าพูดว่านี่เป็นคำบ่น รับใช้พระเจ้าไปก็ไร้ประโยชน์ เราได้รับอะไรบ้างจากการทำตามข้อกำหนดของพระองค์หรือจากการดำเนินชีวิตอย่างคนไว้ทุกข์ต่อหน้าพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ดูที่ข้อต่อมานี่เป็นคำบ่นของพวกเขาแต่บัดนี้ดูเถิดเราเรียกคนหยิ่งผยองว่านี่เป็นคนกลุ่มที่สองคนหยิ่งผยองก็คือคนชั่วที่ไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า โอเค แต่บัดนี้ดูเถิดเราเรียกคนหยิ่งผยองหรือคนไม่เชื่อว่าผู้เป็นสุขควรทำชั่วก็ได้ดิบได้ดีแม้แต่คนที่ท้าทายพระเจ้าก็ยังลอยนวลคุณกำลังจะเห็นว่า พวกเขา กำลังคุยกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ผมจะให้คุณดูอีกสถานการณ์ ที่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แล้วพระเจ้าก็จัดการกับมันในอีกรูปแบบหนึ่งและนั่นอยู่ในเยเรมี เอาละเป็นแบบนี้ นี่อยู่ในเยเรมีบทที่12เยเรมีได้ผ่านการข่มเหงมามากมายแล้วใช่ไหม เขาถูกปฏิเสธแล้วก็โดนผู้นำประเทศเล่นงานเขาแล้วก็พวกปุโรหิต และเยเรมีก็ไปหาพระเจ้าแล้วก็พูดว่าพระเจ้าทุกครั้งที่ผมเอาเรื่องมาเข้าเฝ้าพระองค์ก็จะให้ความยุติธรรมเสมอๆคราวนี้ผมขอบ่นเรื่องของผมบ้างตอนแรกเลยเข้ามาหาพระเจ้า โดยบอกว่าพระเจ้าดูแลเขาตลอดใช่ไหมแต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็พูดบางอย่าง เขาถามว่าเหตุใดหนทางของคนชั่วจึงเจริญรุ่งเรืองเหตุใดบรรดาคนอสัตย์อธรรมจึงสุขสบายดีลองอ่านต่อไปดูพระองค์ทรงปลูกเขาเขาก็หยั่งรากลึกเจริญงอกงามและเกิดผลเขามักพูดถึงพระองค์ติดปากแต่ในใจของเขาห่างไกลพระองค์ เขาแบบว่าผมไม่เข้าใจผมรับใช้พระองค์ แล้วทำไมต้องเจอแต่ความยากลำบากเจอกับทะเลทรายเจอกับการข่มเหงเจอความทุกข์พวกนี้ แล้วคนพวกนี้ที่ไม่ได้รับใช้พระองค์เลยทำไมพระองค์อวยพรพวกเขาโอเค ทีนี้ให้ดูที่พระเจ้าตอบเยเรมี พระองค์ตอบว่าเยเรมีหากเจ้าวิ่งแข่งกับมนุษย์และเขายังทำให้เจ้าหมดแรง แล้วเจ้าจะวิ่งแข่งกับม้าได้อย่างไรพูดอีกอย่างก็คือเยเรมีอดทนไว้มันจะแย่กว่านี้อีก นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าบอกเขาพระองค์ก็จะไม่บอกว่าโอ้ยเยเรมีเราเสียใจที่ต้องเจอกับเรื่องพวกนี้พวกนั้นทำร้ายข่มเหงเจ้าอย่างร้ายกาจจริงๆแต่พระเจ้าว่าลูกเอ๋ยอดทนไว้เดี๋ยวมันจะหนักกว่านี้ ถ้าเจ้าสะดุดล้มในที่โล่งแล้วจะทำยังไงถ้าต้องเดินในที่รกริมจอร์แดนพระองค์แค่บอกแบบนั้นแต่เราก็ยังไม่เห็นอะไร มันมหัศจรรย์ใช่ไหมคุณว่าหลังจากนั้นเรื่องแย่ลงไหมแน่นอนแย่ลงอยู่แล้วใช่ไหมเขาถูกโยนลงคุกมืดแล้วก็เจออีกหลายอย่างเราลองไปข้างหน้าอีก 2-3 บท เรื่องมันเริ่มแย่ลงนะทีนี้เยเรมีก็พูดกับพระเจ้าแรงขึ้นอีกหน่อยตอนแรกเลยเขาก็มาชื่นชมว่าเมื่อพระวจนะของพระองค์มาถึงข้าพระองค์ก็กินพระวจนะนั้นเป็นความชื่นชมยินดีและปลื้มปิติในจิตใจของข้าพระองค์เพราะเขาเรียกข้าพระองค์ตามพระนามของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่เป็นส่วนที่ผู้ชื่นชอบแล้วหลังจากนั้นเขาก็พูดว่าข้าพระองค์ไม่ตอนนี้เขาโอ้อวดตัวเองข้าพระองค์ไม่เคยนั่งในหมู่คนที่สวนเสเฮฮาไม่ร่วมรื่นเริงเบิกบานกับพวกเขาผมเดินในทางพระเจ้าข้าพระองค์นั่งอยู่ตามลำพังเพราะพระหัตถ์ของพระองค์อยู่เหนือข้าพระองค์และพระองค์ทรงทำให้ข้าพระองค์เปี่ยมไปด้วยความขุ่นเคืองใจเหมือนเขากำลังบอกว่าดูสิผมรับใช้พระองค์ขนาดไหนทีนี้ดูข้อนี้เหตุใดที่ข้าพระองค์ปวดร้าวไม่สิ้นสุด และบาดแผลฉกรรจ์ของข้าพระองค์รักษาไม่หายเอาละทีนี้ผมขอหยุดตรงนี้สักครู่
คุณหรือคุณรู้จักใครที่ไม่พูดภาษาอังกฤษไหม คุณจะได้คำสอนที่ให้แรงบันดาลจากจอห์นและลิซ่าบีเวียเพิ่มไหม ไปที่ cowlibrary.org เพื่อดาวน์โหลดวิดีโอและสื่อต่างๆได้ฟรี เลือกภาษา เลือกสื่อที่ต้องการจากห้องสมุดขนาดใหญ่ อีบุ๊ก วิดีโอศึกษา หนังสือเสียงและสื่อการสอน รายการทีวี พระคัมภีร์ และอีกมากมาย เรียนรู้เพิ่มเติมที่ cowlibrary.org
จำได้ไหมที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมโดนลดตำแหน่ง3ขั้นในโบสถ์ โอเค ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงแต่ผมเจ็บปวดมาก พอตื่นเช้ามาผมก็จะเจ็บ ผมไปทำงานที่โบสถ์แล้วก็โทรศัพท์ขายรายการและตลอดเวลาที่คุยโทรศัพท์ผมก็จะรู้สึกเจ็บปวดมาตลอด ผมทานข้าวเที่ยงอย่างเจ็บปวดกลับบ้านอย่างเจ็บปวดนอนหลับอย่างเจ็บปวด ที่เยเรมีว่าปวดร้าวไม่สิ้นสุดผมเข้าใจเลย ผมอยู่อย่างนั้นหลายเดือนสุดท้ายวันหนึ่งผมก็ขึ้นไปในออฟฟิศปิดประตู แล้วก็เอาหัวมุดเข้าไปที่มุมห้องแล้วพูดออกมาว่าพระเจ้าทำไมผมรู้สึกเจ็บปวดขนาดนี้ทำไมผมต้องอยู่กับความเจ็บปวดนี้คุณรู้ไหมพระเจ้าตอบผมว่าไงรู้ไหมว่าองค์บอกว่าเจ้ากำลังจะตายบอกว่าก่อนตายจะเจ็บปวดเสมอ แล้วพระเจ้าก็ถามว่าแล้วเจ้ารู้ไหมว่าเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าเจ้าตายแล้วผมว่าผมจะรู้ได้ยังไงพระองค์ว่าเจ้าจะไม่เจ็บคนตายไม่เจ็บปวด จากนั้นผมก็อธิษฐานว่าพระเจ้าช่วยข้าผมเร็วๆหน่อยได้ไหม นี่คือเหตุผลที่ผมเข้าใจประโยคเหตุใดข้าพระองค์ปวดร้าวไม่สิ้นสุดและบาดแผลฉกรรจ์ของข้าพระองค์รักษาไม่หายทีนี้ดูสิ่งที่เขาพูดต่อพระองค์จะทรงเป็นเหมือนลำห้วยที่ลวงตาข้าพระองค์เหมือนตาน้ำซึ่งไม่มีน้ำหรือ เขาพูดงั้นกับพระเจ้า คุณอาจจะคิดว่าเขาจะเดือดร้อนแน่ใช่ไหมแต่ไม่เลย เพราะเยเรมีมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าและเขาไม่ได้เอาเรื่องพระเจ้าไปบ่นกับคนอื่นๆพระองค์รับได้ ถ้าเข้าหาพระองค์ถึงเราอาจจะพูดตรงๆแรงๆบ้างที่จริงแล้วพระองค์ต้องการแบบนั้นลูกเรากำลังผิดหวังไม่ควรให้เขาแบกรับมันเอง เขาเคยมาหาเรามาก่อนแต่เขาก็ต้องพร้อมจะฟังคำตอบจากเรา เพราะบางทีคำตอบของเราก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดหวังเอาไว้ โอเคไหมนี่คือเหตุผลที่พระเจ้ารู้สึกผิดหวังอย่างมากกับคนเหล่านี้ในมาลาคี จะไม่ผิดหวังกับเยเรมีเพราะเขาเป็นคนซื่อตรงเขามองหาพระเจ้าเพื่อขอคำตอบพระองค์ตอบว่าฉะนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงตรัสกับเยเรมีว่า หากเจ้าหันกลับมาหรือถ้าเจ้าหยุดบ่นและไม่พูดแบบไม่เชื่อและหมดหวังเราจะให้เจ้าคืนสู่ปกติสุขเพื่อเจ้าจะปฏิบัติรับใช้เราหากเจ้าพูดสิ่งที่มีคุณค่าไม่พูดเหลวไหลไร้สาระ ชำระหัวใจของเจ้าจากความไม่มั่นใจในความสัตย์ซื่อของพระเจ้าเจ้าจะเป็นผู้แถลงถ้อยคำของเรา ผมอยากจะอธิบายให้ชัดนี่เป็นการพูดคุยโดยตรงของเยเรมีกับพระเจ้า แต่ในมาลาคีผู้คนนั้นบ่นให้กันและกันฟังเห็นภาพไหมกลับไปดูกันในมาลาคีผมอยาก จะชี้ให้คุณได้เห็นอีกครั้งเกี่ยวกับผู้คน3กลุ่มผมจะทวนให้คุณนะ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าเจ้าพูดให้ร้ายเรานี่เป็นกลุ่มแรกเรียกว่าอะไรนะพวกคนขี้บ่น ผมไม่รู้ว่าผมจะทำต่อไปทำไมพระเจ้าก็ไม่ตอบคำอธิษฐานผมพอผมไปโบสถ์ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นไม่รู้ว่าผมจะไปต่ออีกทำไมทุกอาทิตย์ผมไม่รู้เลยว่าผมจะอ่านหนังสือคริสเตียนนี้ไปทำไมแบบว่าให้ผมไปหาหนังสือด้านการพัฒนาตนเองสักเล่มมาอ่านดูจะมีประโยชน์กว่าตั้งเยอะแม้คนเขียนจะไม่ใช่คริสเตียนก็ตามแบบว่าคุณจะได้ยินแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกใช่ไหมเจ้าพูดให้ร้ายเราแต่พวกเขาไม่รู้ตัวเลยถามว่าข้าพระองค์ทั้งหลายให้ร้ายพระองค์ว่าอะไรแล้วพระเจ้าก็ตอบว่าเจ้าถามว่ารับใช้พระเจ้าไปก็ไร้ประโยชน์เราได้รับอะไรบ้างจากการทำตามข้อกำหนดของพระองค์หรือจากการดำเนินชีวิตอย่างคนไว้ทุกข์ต่อหน้าพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ ไปต่อแต่บัดนี้ดูเถิดเราเรียกคนหยิ่งผยองคือพวกคนที่ไม่มีพระเจ้า ว่าผู้เป็นสุขคนทำชั่วก็พวกคนชั่วได้ดิบได้ดี แม้แต่คนที่ท้าทายพระเจ้าก็ยังลอยนวลแต่ให้เราอ่านต่อไป แล้วนี่เป็นกลุ่มที่3บรรดาผู้ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า กลุ่มที่3คือใคร พวกเขาเป็นผู้เชื่อเหมือนกัน กลุ่มแรกเป็นพวกผู้เชื่อที่บ่นกับพระเจ้าส่วนกลุ่มที่2ล่ะก็คือพวกผู้เชื่อที่ไม่ยำเกรงพระเจ้าการยำเกรงพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าคุณต้องกลัวพระองค์แต่คือกลัวที่จะอยู่ห่างไกลจากพระองค์เมื่อคุณยำเกรงพระเจ้าคุณจะเคารพยกย่องและนับถือพระองค์อย่างมากใช่ไหมคุณตัวสั่นต่อหน้าพระองค์เพราะว่าคุณเคารพพระองค์อย่างมากใช่ไหม แล้วบรรดาผู้ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าก็คุยกัน คนพวกนี้คุยอะไรกันพวกเขาพูดถึงพระวจนะของพระเจ้าพวกเขาคุยเรื่องพระสัญญาแบบว่าร้องเพลงนมัสการสรรเสริญพวกเขาเจอกับปัญหาแบบเดียวกับที่พวกขี้บ่นเจอแต่พวกเขาตอบสนองด้วยวิธีการที่ต่างออกไป เขาตอบสนองด้วยการใคร่ครวญพระวจนะพูดถึงพระวจนะคุยกับคนอื่นเรื่องพระสัญญาที่พระเจ้าให้ผมรู้ว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อพระองค์จะมาช่วยแล้วบรรดาผู้ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าก็คุยกันและองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงสดับฟังมีหนังสือม้วนบันทึกความจำเกี่ยวกับบรรดาผู้ยำเกรงพระเจ้าพระองค์เขียนว่าภาชนะที่ถูกเลือกภาชนะที่ถูกเลือกพวกเขาจะถูกส่งไปข้างหน้าพวกเขาจะเป็นหนึ่งในผู้เผยพระวจนะแบบเอลียาหนึ่งในนั้นโอ้เธอคนนี้วิเศษมากเธอก็จะเป็นหนึ่งในผู้เผยพระวจนะแบบเอลียาด้วยนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าเขียนลงไปโอเค บันทึกความจำเกี่ยวกับบรรดาผู้ยำเกรงพระเจ้าและเทิดทูนพระนามของพระองค์อยู่ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าพวกเขาไม่บ่น พวกเขาคิดถึงพระเกียรติของพระนามพระเจ้าคุณเห็นภาพไหมมันเป็นเรื่องที่มีพลังมากดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพระเจ้าเขียนชื่อพวกเขาลงไปพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่าคนเหล่านั้นจะเป็นของเราในวันที่เราลงมือจำได้ไหมว่าการพิพากษาเริ่มต้นในบ้านของพระเจ้าก่อนพวกเขาจะเป็นกรรมสิทธิ์ล้ำค่าของเราเป็นพระสัญญาที่ยอดเยี่ยมมากผมอยากจะเป็นหนึ่งในของล้ำค่าของพระองค์ใช่ไหมทุกคนอยากจะเป็นอย่างนั้น เราจะพิทักษ์รักษาพวกเขาด้วยความเมตตาเหมือนพ่อพิทักษ์รักษาลูกที่ปรนนิบัติพ่อดูตรงนี้ตรงนี้เจ๋งมากแล้วหลังจากที่พระเจ้าตัดสินใจเรื่องในบ้านพระองค์แล้วเจ้าจะเห็นสิ่งเหล่านี้อีกครั้งหนึ่งคือความแตกต่างระหว่างคนชอบธรรมกับคนอธรรมแปลว่าก่อนหน้านี้เราไม่เห็นผมจำตอนที่เอมี่แซมเปิลแม็กเฟอร์สันเผยพระวจนะเกี่ยวกับคริสตจักรยุคสุดท้ายได้ว่าฉันเห็นคนชอบธรรมกับคนอธรรมนมัสการพระเจ้ารวมกันในอาคารหลังเดียวกัน พูดง่ายๆก็คือก่อนที่จะเกิดการถลุงคุณจะแยกระหว่างคนชอบธรรมกับคนอธรรมไม่ได้เลย อีกครั้งหนึ่งก็หมายถึงหลังจากเกิดการถลุงการหลอมแล้วเพราะว่าทุกอย่างมันจะถูกเปิดเผยออกมาใช่ไหมแบบว่าถ้าไฟไหม้งูก็จะหนีออกมาใช่ไหมโอเคคุณจะเห็นสิ่งเหล่านี้อีกครั้งหนึ่งคือความแตกต่างระหว่างคนชอบธรรมกับคนอธรรมก่อนหน้าที่ไฟจะมาคุณจะไม่เห็นระหว่างผู้ที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้ากับผู้ที่ไม่รับใช้พระองค์อ่านต่อไปเรื่องกำลังดีเรามาถึงบทที่4ข้อที่1พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่าวันนั้นจะมาถึงอย่างแน่นอนคือวันพิพากษา วันที่เผาผลาญดังเตาหลอมเดี๋ยวก่อนนะนี่คือวันพิพากษาคนอธรรมใช่ไหมเสียใจด้วยนะวันนั้นจะมาถึงอย่างแน่นอนวันที่เผาผลาญดังเตาหลอมทุกคนที่เย่อหยิ่งและทุกคนที่ทำชั่วหมายถึงกลุ่มที่2จริงไหมคนที่ไม่รับใช้พระเจ้าและยังทดลองพระองค์อีกทุกคนที่เย่อหยิ่งและทุกคนที่ทำชั่วจะเป็นตอข้าวโดนเผาจะไม่ได้เห็นพวกเขาอีกพูดอีกอย่างคือพวกเขาจะไม่มั่งคั่งอีกต่อไปพวกเขาจะไม่ได้เป็นคนที่มีความสุขอีกต่อไป จะเผาผลาญเขาทั้งหมดไม่เหลือแม้แต่รากหรือกิ่งสักกิ่งเดียวแต่พวกเจ้าที่ยำเกรงนามของเราคือพวกไหนคือพวกที่ผ่านถิ่นทุรกันดารคนที่พยายามผ่านการหลอมถลุงแต่พวกเขาคุยกันเรื่องพระสัญญาของพระเจ้าเขาจดจำถึงพระนามอันน่ายกย่องของพระองค์แต่พวกเจ้าที่ยำเกรงนามของเราดวงตะวันคือลูกไฟร้อนๆใหญ่ๆแห่งความชอบธรรมก็จะขึ้นมาพร้อมด้วยปีกแห่งการบำบัดรักษา นั่นคือพวกเราที่ผ่านการหลอมถลุงนี้มาแล้วและเจ้าจะโลดแล่นออกไปเหมือนลูกวัวที่ถูกปล่อยออก จากคอก แล้ว เจ้าจะเหยียบย่ำคนชั่ว พวกเขาจะเป็นเหมือนขี้เถ้าใต้ฝ่าเท้าของเจ้า ในวันที่เราลงมือทำสิ่งเหล่านี้ พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสดังนั้น นี่เป็นคำเผยพระวจนะถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีกหลายปีข้างหน้านี้ ผมพร้อมที่จะเจอกับมันแล้ว แล้วพวกคุณล่ะ ทีนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องที่โยบพูดไว้ จำที่ผมพูดในบทที่แล้วได้ไหม ข้าเห็นว่าพระวจนะจากพระโอษฐ์ของพระองค์ล้ำค่ายิ่งกว่าอาหารประจำวัน ดูตรงนี้ ข้าดำเนินตามรอยพระบาทของพระองค์อย่างใกล้ชิด ผมขอพูดอะไรเกี่ยวกับโยบหน่อย เขาเริ่มว่า ผมจะไม่แช่งพระเจ้า ตอบภรรยาที่ให้แช่งพระเจ้าตาย ใช่ไหม แต่แล้วพอมานานขึ้น เขาก็เริ่มบ่นมากขึ้นนิดหน่อย แม้เขาจะบ่นบ้าง แต่พระเจ้าก็เห็นว่าเขายังคงสัตย์ซื่อกับพระเจ้า แม้ว่าจะเกลียดชังวันเกิดของตัวเองก็ตาม โอเค ข้าดำเนินตามรอยพระบาทของพระองค์อย่างใกล้ชิด ข้าอยู่ในทางของพระองค์โดยไม่หันเห ข้าไม่ได้พลากจากพระบัญชาของพระองค์ แม้ว่าเขาจะเสียทุกอย่างไป ข้าเห็นว่าพระวจนะจากพระโอษฐ์ของพระองค์ล้ำค่ายิ่งกว่าอาหารประจำวัน นั่นคือนิสัยของเขาในช่วงที่ถูกถลุง คนยำเกรงพระเจ้าคุยกันแบบนี้ นั่นคือสิ่งที่เราทำเมื่อเราต้องเจอกับการหลอมถลุง โอเคไหม เราจะไม่บ่น คนกลุ่มแรกที่ผมเล่าให้ฟังเป็นกลุ่มคริสเตียนที่ขี้บ่น แต่กลุ่มที่3นั้นเป็นกลุ่มคริสเตียนที่ยำเกรงพระเจ้า เราอยากจะเป็นกลุ่มที่3อาเมนหน่อยได้ไหม และสุดท้ายเปโตรบอกกับเราว่า การถลุงในชีวิตเราจะนำคำสรรเสริญพระเกียรติและพระสิริมาในวันที่พระเยซูถูกเปิดเผยให้กับโลก